กลยันแก้วชิงดวงจากลายมือหลวงพ่อเทียมต้นแบบหลวงพ่อเทียมนะครับเราจะลงยันตังสันตังวิคึงคะเลก็ได้หรือจัตุยันตังสันตังวิคึงคะเลจตุยันตังสันตังวิคึงคะเลนี่ก็จตุยันตังสันตังวิคึงคะเลนะมันก็จะเป็นช่องตามแบบฉบับของยันแก้วชิงดวงเราจะลงอักษรก็คือพุทธสังมินะหลวงพ่อเทียมจะลงนี้พุทธอยู่นี่อะอยู่นี่สังอยู่ตรงนี้แล้วก็มินะนะมะพะทายะเนี่ยท่านจะลงเป็นตามม้าหมากรุกนะมะพะพะนี่ยะมาอยู่นี่อากาศธาตุเนี่ยเสร็จปั๊บมะอูอยู่ไหนมะจะอยู่ตรงนี้ฮะกลยันนี้ฉลาดมากนะพระอาจารย์ที่แต่งขึ้นมานะท่านแต่งให้มองได้สองแบบมองจากด้านนอกก็ได้มองจากด้านในก็ได้นะครับเป็นกลที่สนับสนุนกันและตรงกลางเนี่ยพ่อท่านจะลงนะถ้าเราอ่านแบบนี้ก็นะอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเกิดอ่านต่อมาก็คือนะมะอะก็อุลงมาอย่างนี้เห็นไหมมันเป็นแก้ว แล้วก็กลึงผมพักษะไม่เหสุรังมากลึงแต่ข้างบนเลยผมพักษะไม่เสียยังตังตังวิคึงเลนะผมพักษะไม่ยังตังตังวิคึงเลอันนี้ไม่ได้บอกนะไปดูในสูตรการกลึงยันนะจ๊ะ องค์พระเนี่ยจะต้องมีตรงนี้องค์พระที่สำคัญคืออยู่เนี้ย ศีรษะพุทธาวิชัยอังคพุทธาวิชัยเตอุณาโลมาวิชาปนัจเตนะโมพุทธายสัตโนพุทโธนะครับหรือจะใช้อสังพิสโรปุสะปุพะก็ได้นะครับเหมือนกันนะองค์พระจะมีสามองค์นะแก้รัตนะที่ประเสริฐที่สุดดังนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าเชื่อว่าอุปเทศเนี่ยจะต้องดีกว่าชาวบ้านจะต้องทำอะไรได้ดีกว่าชาวบ้านก็มีความเชื่อมาจากตรงนี้แหละว่ามันสิ่งมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ